ปล่อยวาง เพื่อก้าวสู่มิติที่5ไทมัส คณะจิตแห่งปรมาจารย์ ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ ไทมัส คณะจิตแห่งปรมาจารย์ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ สื่อสารผ่านแดเนียล สแครนตัน ขอความสุขจงมีแด่ท่าน เราคือไทมัส คณะจิตแห่งปรมาจารย์ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ เรามาที่นี่และขณะนี้เพื่อพูดคุยกับพวกท่านเกี่ยวกับ กระบวนการปล่อยวาง ซึ่งเป็นกระบวนการที่ขึ้นสู่สวรรค์ของท่านด้วยเช่นกัน มันไม่ใช่สิ่งที่ท่านไขว่คว้าหรือดิ้นรนเพื่อให้สำเร็จ เหมือนเป้าหมายที่เข้าใจยาก แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อท่านหยุดยึดติดกับสิ่งใดก็ตาม ที่ท่านยึดติดอยู่ ในชีวิตของท่านตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่เราหมายถึงการปล่อยวาง ท่านต้องการปล่อยวางสิ่งที่หนักอึ้งและถ่วงท่านไว้ สำหรับบางคน มันคือความรู้สึกผิด สำหรับบางคน มันคือความอับอาย สำหรับบางคน มันคือความสับสน และสำหรับบางคน มันคือความผูกพันกับวิถีชีวิตบางอย่างที่พวกเขาดูเหมือน จะไม่ได้รับ หรือยึดติดไว้ บางคน ต้องปล่อยวางความแค้นและความโกรธ บางคนต้องปล่อยวางความโศกเศร้าและสิ้นหวัง สำหรับบางคน ความกลัวและความวิตกกังวล คือตุ้มน้ำหนัก ที่ข้อเท้าของพวกเขาที่ถ่วงพวกเขาไว้ เราสามารถพูดต่อไปเรื่อยๆเกี่ยวกับ รายการสิ่งที่ท่านสามารถยึดติดได้ในมิติที่3และ4ซึ่งจะขัดขวาง ท่าน ไม่ช้าก็เร็ว จากการสัมผัสกับความเบาสบายของการเป็นอยู่ที่ท่านถูกกำหนดให้ ได้สัมผัส ในฐานะตัวตน ในมิติที่5ของท่าน ตัวตนที่สูงขึ้นของท่าน ท่านถูกกำหนด ให้โอบรับความเป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ความรู้ที่ว่าทุกสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นั้น ก็คือท่านเช่นกัน ดังนั้น เพื่อไปให้ถึงจุดนั้น ท่านต้องทำอย่างไร ท่านต้องปล่อยวางความคิดเรื่องการแยกจากกัน ท่านต้องปล่อยวางเป้าหมายของอัตตาจำนวนมากเช่น การเป็นคนที่ดีกว่าคนอื่น หรือดีกว่าคนอื่นๆทุกคน ท่านเห็นไหมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการขึ้นสู่สวรรค์ของท่าน ที่จะทำงานที่ท่านต้องการให้กับตัวเองเพื่อแบ่งเบาภาระของท่าน และเพื่อรู้สึกในแบบที่ท่านต้องการรู้สึก และมันไม่ได้เกี่ยวกับการรอคอยสิ่งภายนอกตัวท่านให้เกิดขึ้น เพื่อเหวี่ยงท่านเข้าสู่มิติที่5เพราะท่านพร้อมแล้ว และคนอื่นยังไม่พร้อม โลกทั้งใบนี้และทุกคนในโลกนี้ จะสะท้อนบางสิ่งบางอย่างที่ท่านยังคงทำอยู่เสมอดังนั้น หากท่านมีความ ต้านทานต่อสิ่งใดหรือใครก็ตามในโลกของท่าน อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ แสดงว่าท่าน กำลังยับยั้งตัวเองไม่ให้ขึ้นสู่สวรรค์ และจะไม่มียานอวกาศลำใด ที่มีลำแสงดึงดูด ดึงท่านขึ้นและออกจากโคลนตม และความมืดมนที่ท่านประสบในฐานะความหนาแน่น ความรู้สึกด้านลบรอบตัวท่าน หากท่านประสบกับมันรอบตัวท่าน แสดงว่ามันอยู่ภายในตัวท่านด้วย และมันต้องการการเยียวยา การให้อภัย และในที่สุดก็ปล่อยวาง ท่านไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อที่จะถูกต้องตลอดเวลา หรือเพื่อทำให้ทุกอย่างถูกต้อง ท่านไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบให้กับตัวเอง เพราะท่าน เป็นผู้สร้างที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่ท่านอยู่ที่นั่นเพื่อทำและเพื่อเป็น เกี่ยวข้องกับความเชี่ยวชาญ มันคือความเชี่ยวชาญเหนือตนเอง และบางสิ่งที่ท่านทำด้วยการกระทำ สามารถนำท่านไปสู่สถานที่แห่งความเชี่ยวชาญเหนือตนเองได้ เพราะท่านต้องเผชิญกับความกลัว ความวิตกกังวล ความคับข้องใจที่อยู่ภายในตัวท่าน และผ่านการกระทำที่ท่านทำ ท่านถูกบังคับให้เผชิญกับสิ่งเหล่านั้นแล้วปล่อยมันไป แน่นอนว่ามีข้อยกเว้นสำหรับกฎนี้ และพวกเขาคือคนที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกท่าน และไม่รีบร้อนที่จะไปสู่มิติที่5เพราะพวกเขาสนุกกับการรับใช้พวกท่านทุกคนที่ต้องการให้พวกเขาอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอน เพื่อปรับสมดุลพลังงานและเพื่อรักษาพื้นที่สำหรับมนุษยชาติ ท่านสามารถเข้าร่วมกับพวกเขาได้ และเมื่อท่านทำเช่นนั้น ท่านจะไม่รีบร้อนที่จะข้ามไปยังช่วงความถี่มิติที่5เช่นกัน เพราะความรู้สึกปิติและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่าน จะมาจากการช่วยเหลือผู้อื่นให้ตระหนักว่า สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือ ปล่อยวางน้ำหนักอันหนักอึ้งที่พวกเขาลากไปมา เพื่อที่พวกเขาจะได้เข้าร่วมกับท่านในความสว่าง และนั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ เราคือไธมัส เราคือคณะจิตแห่งปรมาจารย์ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ และเราอยู่ท่ามกลางพวกท่านเสมอ โดยการสื่อสารผ่านแดเนียล สแครนตัน แปลและเรียบเรียงโดย JIT ONENESS